มาอัปเดตข่าวคราวกันหน่อยกับเสาร์อาทิตย์สบายๆแบบนี้นะครับ ในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลของทางโซนี่กับตัวเป้าปีนี้ที่จะต้องมีตัวยอดจำหน่ายเครื่อง PlayStation 5 ที่คาดการไว้อยู่ที่ประมาณ 60 ล้านเครื่อง ด้วยตัวอายุของเครื่องเล่นเกม PS5 ก็จะมีตัวอายุครบ 3 ปีนิดๆ ถ้าตีเฉลี่ยเป็นตัวเลขกลมๆ ก็คือต้องขายออกไปให้ได้ปีละ 20 ล้านเครื่องเลยทีเดียว ซึ่งถ้านำตัวข้อมูลจากการประกาศของโซนี่ให้เหล่านักลงทุนสัมพันธ์ในการประกาศผลการดำเนินงานให้กับผู้ถือหุ้นได้รับทราบครั้งล่าสุดเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ซึ่งก็ได้บอกไว้ว่าเครื่อง PlayStation 5 ปิดยอดจำหน่ายในปี 2022 ที่คาบเกี่ยวมาในไตรมาสแรกของปี 66 ด้วยนั้น ก็ปิดตัวเลขไปได้สวยๆ ที่ระดับ 19 ล้านเครื่อง ในตัวปีงบประมาณ 2022 ได้สิ้นสุดในวันที่ 31 มีนาคม 2023 ซึ่งมากกว่าตัวเป้าที่วางไว้คือ 18 ล้านเครื่อง และในตัวไตรมาสที่ 4 คือช่วงเดือนมกราคม ถึงมีนาคม 66 นั้น ก็กวาดรายได้ที่แบบถล่มทลาย อยู่ที่ระดับ 6.3 ล้านเครื่อง มันก็ได้เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของเครื่องเล่นเกมคอนโซลในนาม PlayStation ที่จำหน่ายได้ในปริมาณที่เยอะที่สุดในช่วงไตรมาสนี้ ซึ่งทางบ้านเราเองนั้นก็ตอบรับกระแสส่วนนี้ได้ดีเหมือนกัน นั่นก็คือการหมดเวลาของเครื่องราคา resale นั่นเอง ถึงแม้จะช้าไปสักนิดประมาณ 1 เดือนนะครับ นั่นก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนของปีนี้เป็นต้นไป เพื่อนๆก็จะจับจองหาซื้อเครื่อง PlayStation 5 ในราคาศูนย์ไทยได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งมันก็ส่งผลให้สภาพตลาดโดยรวมทั่วโลกของเครื่องเกม PS5 ที่ได้จำหน่ายออกไปแล้วตั้งแต่วันเปิดตัว จนมาถึงวันนี้ก็มีจำนวนที่มากถึง 38 ล้านเครื่อง แต่ตัวเป้าที่ทางโซนี่วางไว้ว่าเป้าในปี 2023 คือจำนวน 25 ล้านเครื่อง เฉลี่ยแล้ว ในแต่ละไตรมาสโซนี่ต้องจำหน่ายเครื่อง PS5 ออกไปอย่างต่ำๆก็ต้อง 6 ล้านเครื่อง แต่เหมือนว่ามันจะเป็นเป้าที่สูงเกินเอื้อมไปหรือเปล่า ในไตรมาสแรกของงบปี 2023 แต่ในแง่ของธุรกิจการค้านั้น การตั้งเป้าให้สูงกว่าความเป็นจริง มันก็มักจะเห็นกันได้แทบจะทุกวงการ ส่วนจะได้หรือไม่ได้ตามเป้าที่วางไว้ ก็คอยออกมาชี้แจงแถลงไขกันทีหลังได้ มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะในเดือนหน้ามันก็จะมีตัวเกมที่เป็น Time Exclusive สำหรับเครื่องเกมตัวนี้ออกมาให้ได้เล่นกันแล้วกับ Final Fantasy ภาคที่ 16 ที่จะต่างกับตัวเกม Hogwarts Legacy หรือ Jedi Survivor ที่ 2 เกมนี้เป็นเกมแบบมัลติแพลตฟอร์ม มันก็อาจจะทำให้ยอดขายเครื่อง PS5 ไม่ได้กระเตื้องแบบเห็นได้ชัด และกระแสของตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ 16 มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะกระตุ้นยอดขายเครื่อง PlayStation 5 ออกสู่ตลาดได้มากขึ้น กับตัวชุด bundle พร้อมตัวเกม digital download ที่ในช่วงเวลานี้ก็เริ่มมีการกระจายเปิดสั่งจองชุด bundle ตัวเกมนี้ในตลาดต่างประเทศแล้ว ก็อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา หรือแถวแถวประเทศที่อยู่ใกล้บ้านเราอย่างสิงคโปร์ก็มีแวบๆมาแล้วนะครับ และคาดว่าอีกไม่นานก็คงจะพร้อมกับตลาดในภูมิภาคอื่นๆ ไม่เว้นแม้แต่ในประเทศไทยเช่นกัน มันก็จะส่งผลให้ตัวเลขยอดขายเครื่อง PlayStation 5 ในไตรมาสแรกของงบปี 2023 ระดับ 6 ล้านเครื่อง ได้ไม่ยากมากนัก ส่วนในไตรมาสที่ 2 ต่อไป ก็คงจะกระตุ้นด้วยตัวเกม Exclusive อีก 1 เกม กับ Spider-Man ภาคที่ 2 มันก็ถือว่าเป็นตัวเกมอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของเครื่อง PlayStation 5 ก็อาจจะเลือกช่วงเวลานั้นในการซื้อเครื่อง PlayStation 5 พร้อมตัว
For as long as I can remember.
ชุด bundle ตัวเกมนี้ และถ้าหันไปรอบๆ กับการมองด้านคู่แข่งของพวกเขาอย่าง Nintendo ที่เกิดสุญญากาศกับเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ Xbox Series ที่มีปัญหากับตัวเกม Exclusive ในการขาดความต่อเนื่อง มันก็เหมือนเปิดโอกาสให้ PlayStation 5 เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ ในการที่จะให้เกมเมอร์เลือกซื้อเครื่อง PS5 กับปี 2023 และถ้าหากเป้าที่ Sony วางไว้ คือการจำหน่ายเครื่อง PlayStation 5 ให้ได้มากถึง 25 ล้านเครื่อง กับงบปี 2023 มันได้ถูกทำลาย ก็คงจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ Sony กับช่วงระยะเวลาเพียงแค่ 3 ปี ที่จำหน่ายเครื่องเล่นเกมคอนโซลได้ทะลุ 60 ล้านเครื่อง เป็นเจเนอเรชันแรกในนามของ PlayStation 5 และนี่ก็เป็นเป้าหมายที่ท้าทายเลยทีเดียวนะครับ กับทาง Sony และตัวคำตอบมันก็คงจะได้รู้กันในช่วงปลายปีนี้แน่นอน ว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ